ครับเพื่อนๆชาว Socialcam
ตอนนี้ก็อยู่ที่จังหวัดบุรีรัมย์ครับ
อำเภอเลยนะ
ก็ อำอำอำเภอเมืองครับ
เอาอำเภอเมือง
วันนี้มามาบ้านดิวเบ้ครับ
รอบๆ
ก็พาดิวเบ้มาขอตังค์ครับผม
อืม
ก็สงสัยจะ hap จบลงได้ happy ending ครับมาดูสองคนนี้ด้วย
นี่พลขับของเรา
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ บ๊ายบาย
เป็นไงบ้างพี่ป้องวันนี้เหยียบมาเท่าไหร่
โอ้วันนี้เหยียบมาร้อยสี่สิบครับ
ร้อยสี่สิบ
อืมเราเดินทางตั้งแต่ห้าโมงครึ่ง
ตอนนี้
ตอนนี้สองทุ่ม
ทำไมมันช้าจัง
รอแวะปั๊มน้ำมันครับเซเว่น
เพื่อ
แวะนานมาก
ใช่ ตอนนี้เราก็
ทั้งมาม่าขนมปังลูกชิ้น
จะไปไหนวะเนี่ย
ไก่จ้อ
เรา
เอ้ย มีพิซซ่าด้วย
จะไปไหน อ๋อ พิซซ่า
เอาพิซซ่าด้วย
I am I am พิซซ่า
เฮ้ยเดี๋ยวตรงตรงกลางเมืองจริงๆอ่ะมันอยู่ตรงไหน
ตรงนู้นราชภัฏ
อืม
นะฮะ
กระบะซิ่ง
กระบะซิ่งครับ
ที่บุรีรัมย์มีกระบะซิ่งแล้วนะครับ
มีคุณโจเมื่อไหร่คุณจะมี
อีกสิ้นปีนี่แหละครับ
สิ้นปี
<laughs> อ่ะ วันนี้ลากันไปเท่านี้ไหม
บ๊าย
ครับ
ครับ
สวัสดี
บาย
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย
ครับ
ว้าว